บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกสมัยยังภควาสักเกสุวิหารติกเปวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเกนะสติมาจามเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิสัสสิจโลกราตุติเทวตาเยภูนินะสนิปติตาโหติภควันตัสนายาภิกขุ ภิกขุสังคัญจะอนาโขจตุนาสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถาโหติยะอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิระถุ วัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสักเคนะสติปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูรินาสมิยปัตตาโหติภควันตันทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุนามายาปิเยนะภควาเตตะปะเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปจิคาถาภเสยมติหะโขตาเทวตาเสยถาปินามาภาราวาปุริโสสมิชิตังวาภาพาหังปาสาเลยยาปาสาลิตังวาพาหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสโสเทเวสุอันตระ อันตระหิตาภควะโตสุปุระโตปตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมยมปาวานัสมิงเพวกายาสมาคตาอาคัตตมหาอิมังธรรมสมยังทักขินยตาเยวะอปราจิตสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตตระ ภิกขโวสมาทหังสุจิตตาอัตโน อุชุกกามกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวะอินทริยานิ อินทริยาลักขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเจตวาขีลังเขตวาปริขังอินทคีลังโอหะจะ มาเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาสุทันตาสุสุนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปุริปัส ปริปุเรสันติติอัทโขอปราเทว อัทโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกข ภิกขเวทะสาสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตา โหนติภคว โหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ เตสัมปิภควันตานังอปะละมาเยวาเทวตาสนิปติตาเหสุเสยถาปิมยหังอิตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ เตสัมปิภควันตานังอิตปะละมาเยวาเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังอิตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานะสิกโรธาภาสิสามิติเอว วัมพันเตติโขเตภิกขุภาวะโตภัตโสสุงภควาอิตหาโวจะสีโลกามนุษย์กัสสามิทะยถาภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขับพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโอโลมหังสาภิสัมพุโน บุถุถูสีหาวสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิยโย ปัจจะสเต ยัตตวาวะเนกปิละวัฏเวอัตตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถา ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง เตสะปาตุระห ญาณัง อมนุสานะทัสสนัง อเปเกตะสตมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานะมัทธสุง อเปเกนตามัทธคุงทิสาสภาพุทธาโหตันตันจัสสะพังอภิยายาวะเกตวานะจักขุมาตโตอมติยสถาสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตยโวหังกิตยิสาวิคิลาหิอนุปุพพโส สตสหัสสาวายขาภูมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิ โนโมทมนาภิกามุภิกุณังสมิติงวานา ชหะสหสสหัสสาเหมวัตตายะขะยะขานานาวัต ยะขานานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังตาตาขีรติสหัสสายะขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังอิจิเตโสรสสหัสสายะขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังเตสามิตาปัจจสัตตายะขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชคหิโกเวรุสสินิเวสนังพิยโยนาสตสหัสสังยะขานังปยิรุปัสสติคุมพิโรราชคหิโกโสปะขสมิติงวานังปุริมันจทิสังราชาทัตตระถุปสาสติคันธวานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตตาภาวโวอินทนามามหาวลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวานังทักขินันจทิสังราชาวิรูโหตปัสสสติกุมภาธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตตาภาวโวอินทนามาอินทนามามหา มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวานังปัจฉิมันจันทิสังราชาวิรูปโขปัสสสเตนาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตตาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวานังอุตรัญจทิสังราชากูเวโรตปัสสสติกัยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตตาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวานังปุริมัท ปุริมาทิสังทัตตาลัตโถลักขีเนนะวิรุหโกปุปัจฉิเมนะวิรูปโข กูเวอุตรังทิสังจตารโลตะเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถละมานาอัถังสุจานิกปิลวัฏเว เตสังมายานิวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเถนทุเวเถนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจะตะเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพาลูสุริยวัชชะ วัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชูพีโมทมานาภิกามุภิกขุนาสมิติวนังอาราคูอาถาคูนาภาสานาคานเวสาลาสหตัญชกากัมพลตสาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนนาหานาโคโสปะขสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนะมนะ มันะปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปนาสารณะมะกาสุ พุทธังทิตาวชิรหัตเถนะสมุทสามุทังอสุราสิตาภาตาโลวาสาวะเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราธานะเวคานาสาเวปจิติสุจิติ จะปหาราโทนามุจีสหสตัญจะหริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนังหิตวะพลิงเสนามะลาหุพุทธพัทธมุปาคามุงสามโยธานิพันธันเตภิกขุนังสามิติงวานางอาโปจัตเทวาจัตปถาวีจาเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายาสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานางเวนุจัตเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยมาคู สุริยะ มาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตา วาอาคูมันทวราหกาวาสุนังวัสโวเสโถสโกปะขะปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอาถาคูสหภูเทวาชลามัคขิสิขาลิวะกาลิทกาจโรชาจะอุมาอุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังสมนามหาสมามนุสสามนุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวายะเยจาโลหิตตาวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนาสมิติงวานัง ทุกกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหาโอทาตะไคยะหาปาโมขาอาคูเทววิจักขณาสทามัตตาหาลคชา มิสกาจยสัสสิโนทานายัน อาคาปชุนโนโยทิสาอาภิวสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนาสมิติงวานังเกมิยาตุสิตายามากันทกาจยสัสสิโนสามพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปาลนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนาสมิติงวานัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนะนัตตวานิโนนามันวะเยนะอาขัดชุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒาชาติมะขีลังโอคาตินะมะนาสวัง ทะเขโมขตาลังนาคัง จันทังวัสอาสิตาติตัง สุภามะปรมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสันนังกุมารโลติโสจะโสปะขสมิติงวานัง สหัสภามะโลกานังมหาภามาวิธิทัตทัตติอุวปันโนชุติมันโตให้สมากายโยยสัสสินโสทัสเสธาอิสลาอาคูปัจเจกาวะสาวัตติโน เตสัญจะมนะโตอาคาหาลิโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาละเสนาอภิกามิปัสปัสสะกันหัสสะบันทิยังเอถาทันหัตถาพันทัถะลาเคนะพันธมาถูโวสมันตาปริวาเลถามาโววุติถาโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยินิปานินานตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคทานะยันโตปสวิชุโกตถาโส ปัจจุทาวติสังกุโทสะอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภยายะภวกิจวานาจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตมะกลุงสุตวาพุทธศาสนาวีตาลาเคหิปกกามงเนสังโลมัมปิอัญชยุงสัพเพวิเชติตหังคามาพายาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูติหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมหาติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาทักกิระ ยาธิกรัทิกรัสสะหัพพันตรายะนิวาระนะสามัตถัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวันติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภานะอัตุตละสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนะแรงสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปรามิตานุภาเวนะทัสสะอุปรามิ ตานุภาเวนะทัสสะปรามัตถปารามิตานุภาเวนะศีลาศีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระรา นุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจัต จตุราสีติสหสัทธรรมขันธานุภาเวนะนาวะโลวะโลกุตตะธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามัคคานุภาเวนะอัฏฐสปมติยานุภาเวนะชละพิยานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะสัพพัญยุตตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะรัตนตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัฏฐวะทุก ขโทมนัสสุ นัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรยาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมินันตุทีกายุตตาตุยหังโหนตุสัตตวัสสะชีเวนะสังสามังคิโกโหนตุสัพพทาอากาสะปะพัตตะวะนะภูมิคังคามหาสามุทาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตนักขัตตยขภูตานังปะมหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวันติสาอุปทเวนักขัตตยตนักขัตตยหาภูตานังปะมหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวะเอเตสาอุปทเวนักขัตตยขภูตานังปะมหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวะเตสาอุปทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอปันปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมังตัฏฐาตัฏฐาวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปปังตังวิทา วิทามนุพลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งพระธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลที่ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเอ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องทำ ต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด